นี่ก็เหมือนเดิมนะครับมาเจอเรารถบ้านหาดใหญ่โดยพิบูลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้มาเที่ยวกระบี่กันบังวุฒ
วันนี้ขึ้นมาบนเขาเลย
ขึ้นบนเขาเลยสุดยอดมากพา Pajero ขึ้นเขาเอ้ยอยู่บนนี้เลย
ครับผม
ครับสบายมาก
ครับ
ครับสบายในวันนี้มากกระบี่ผมเติมน้ำมันไปร่องพันเอ้ยไม่ถึงพันประมาณ
ดีแล้วถึงจังเลย
ถึงทั้งเลยเป็นน้ำมันอย่าง Pajero ตัวนี้นะมัน
เครื่องร่องงานนะตัวนี้
เครื่องช่องงาตัวนี้ตัวท็อปที่ร้อยนัดดวงลางเลยนึกมาก
ช่วยๆเลย มีจอกลางไงนั่งไงนั่งไข่เกียดกันนะระหว่างทางแต่ว่างเดินทางบายเลยนั่งคนเดียว
สบายนะ
กว้างเลยเมื่อนอนอยู่ในบ้านเลย
นี่สุดยอด
นี่นะครับเวลา
ราคาอะไรเนี่ยว่าเราขายอยู่ตัวนี้เราไม่แพงแรงนี่ตัวนี้
ใช้อยู่หาได้นานี่
มาได้นะลดได้ไหม
พอไปเราแต่ช่องข้าวนะ
ก่อนเราต้องนะครับพี่ก่อนลดกันนะ
ครับ
โอเคโอเค
พอไปเราแต่ช่องข้าว
ไปเดี๋ยวไปเล่ตอนนั้นเดี๋ยวกันนะคิดแล้วก็เดี๋ยวไปเล่รถกันด้วยนะครับไป ฟังก์ชันแล้วก็ option หรือว่าเรียกอีกอย่างว่า accessory ภายในรถ ก็มีนี่ครับเปิดปิดเสียงนะครับเลื่อนสถานีมีโหมดแล้วก็นี่ครับเป็น เกียร์ paddle shift อยู่หลังพวงมาลัยเลยสามารถปรับเลนได้ในขณะขับเคลื่อนเลยนะครับ ก็นี่ก็สามารถปรับเลนได้เลยแล้วก็นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น cruise control นะครับปรับอัตราการเร่งนะครับ ล็อกอัตราการเร่งและแอร์ตัวนี้ครับก็จะเป็นแอร์ auto นะครับใช้งานง่ายมากแค่กดเอา ส่วนเครื่องเสียงครับมีสองอันนะครับหน้าจอนี่ครับแบบนี้สามารถใช้การได้เล่นได้มี navigator นะครับแล้วก็อีกอันเป็นเครื่องเสียงระบบแบบซองดินนะครับ แบบซองดินเลย แล้วก็เกียร์ครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ นี่ ตอนกลับแล้วนะครับก็ใช้น้ำมันไปประมาณเกือบ พันแปดร้อยบาทนะครับไปรอบหาดใหญ่ กระบี่แล้วก็ขี่รถวนอยู่ในเมืองกระบี่สองวันนะครับก็ถือว่าใช้น้ำมันไปประหยัดและก็น้อยมากนะครับสำหรับ Pajero ตัวนี้แล้วก็ดูครับด้านหลังนะครับก็ นั่งสบายสะดวกสบายนี่ครับ ราคาเท่าไหร่เลยบางนาวุธตัวนี้
อาเซนามือนาบันบาท
อะไรนะเบอร์นามัน
อาเซนามือนาบันบาทการตั้งสะดวกสบายเลย
จุดแดง อืมครับ
วางตั้งกล้องได้เยอะแยะเลย สำหรับครอบครัวเดซี่ห้าคนนะครับสบายสบายเลยนี่เราใช้คำว่าอะไรทัวริงอันนี้
ทัวริง
ทัวริงทริปนี้กับหาดใหญ่กระบี่แต่การมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะธรรมชาติ
เป็นพายุ
พายุพายุแต่ว่าพอมาเจอ Pajero ถึงพายุก็ทำอะไรไม่ได้ ครับมันสวยจริงๆคันนี้
โอ้ย
ปีสองพันสิบสองจุดสิบสามนะ
สิบสองจุดสิบสามครับ
ครับสองพันสิบสองจุดสิบสามสำหรับลูกค้าท่านใดแต่ว่ากำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะ
สวย ครับ
ตอนนี้เปิดอยู่ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะ ซึ่งเราคอยหลอดกันลาว คอยให้ลูกค้าเข้ามาชมรถก่อน
แต่ก็ราคาสามารถต่อรองได้ทุกคันนะบางเรานะ
ได้ได้เลยทุกกันเลยในเด็ด
Pajero ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียน สองพันสิบสาม ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สีดำทั้งคัน ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กคอบยี่สิบ สีดำอย่างไหมปี สองพันสิบเก้า สวยๆเลยครับผมฝากไว้ด้วย สวัสดีครับ